สำหรับคอนเซปต์ของ TOYOTA Soluna Vios คันนี้นะครับผมได้ปี 2012 นะครับผมเครื่องเกียร์สมบูรณ์ทางไกลสบายเลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะครับที่สำคัญคือภายในสะอาดบอดี้สวย Entertainment ครบและทรงดีในงบประมาณ 149,000 บาท สวัสดีครับ ภูมิจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมแต่งวันที่คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลย ภูมิใจนำเสนอเว้นทุกตัวนะครับช่องทางติดต่อขึ้นไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมและลูกค้าท่านใดนะครับต้องการผลิตภัณฑ์ในการดูแลรักษารถเฉพาะรุ่นนะครับผมได้ทำการเลือกร้านจากแอปพลิเคชัน Shopee มาปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะครับร้านที่ผมเลือกมาให้ส่วนใหญ่จะเป็นร้านที่ผมซื้อใช้เองและใช้โค้ดได้คุ้มค่าคุ้มราคา และสำหรับด้านข้างผมคันนี้คือ TOYOTA Soluna Vios นะครับผม 1.5J นะครับ ปี 2012 ที่ผมมาพร้อมกับช่วงของ Full Story คือมี Story ตั้งแต่วันแรกที่ได้รถมานะครับจนถึงวันที่รถพร้อมขายเลยนะครับ คันนี้ขายในราคา 149,000 บาทนะครับมาพร้อมกับรายละเอียดตามที่โชว์ไว้ให้เลยนะครับผมทำอะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่นะครับและขอกำไรลูกค้าแบบตรงไปตรงมาเปิดเผยจริงใจเลยนะครับผมคันนี้เอาโมเดล 2012 มาให้นะครับ เพราะว่าอยากจะคงคอนเซปต์ว่า 1 คือปีต้องใหม่ เดินทางไกลต้องสบาย ก็เลยมาจบที่ 1,500 cc บอดี้ต้องสวย เลขไมล์ต้องน้อย ภายในต้องสะอาด ทรงต้องดีและขับใช้งานได้จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าดูเตี้ย แต่ขับใช้งานไม่ได้อย่างนั้นไม่เอา เพราะว่าโจทย์เนี่ยคืออาจจะต้องแบบมีออกต่างจังหวัดบ้าง ก็เลยมาจบลงตัวที่ TOYOTA Soluna Vios ปี 2012 รุ่น Minor Change เกรดรุ่น J แต่งทรง TRD มาพร้อมกับ fitment ที่เรียกได้ว่าออกงานได้เลย เดี๋ยวไปชมในส่วนของ Story กันก่อน แล้วเดี๋ยวมาชมเลยกันตอนท้ายคลิป มีรถเข้าใหม่คันหนึ่งนะครับผมจริงๆอ่ะมาถึงเมื่อวานตอนค่ำๆแล้วนะครับแต่ว่าโทรศัพท์ผมแบตหมดนะครับพอดีออกจากโคราชก็เย็นละตั้งใจว่าถ่ายรูปข้าง M6 ปุ๊บจะรีวิวให้สรุปแบตหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมคันนี้เป็น vios นะครับปี 2012 นะครับผมหรือโฉมเห็บหมา Minor Change นะครับผมตำหนิภายนอกถ้าไม่นับเรื่องของการใช้งานก็ที่แบบหินดงหินดีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเด่นหน่อยก็คือจะเป็นบริเวณสเกิร์ตหลังด้านท้ายตรงนี้นะครับนี่ ผมภายในก็ แอบเลอะนะ <laughs> นะครับผมโอเคคันนี้ประหยัดนะผมเติมมาจากโคราช1,000นะครับน้ำมันยุบไป3ช่องเองนะครับผม สำหรับการขับเร็วนะผมออกจากโคราชเกือบ 5:30 แล้วอะครับ มาถึงที่นี่ก็เกือบ3 ทุ่มเหมือนกันนะครับแวะพักระหว่างทางด้วยนะเหนื่อยมากเลยนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือมีภารกิจอย่างอื่นต่อด้วยนะครับผมคันนี้ก็สวยๆใสๆเดิมๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรเด่นมากนะตำหนิถ้าไม่ได้นับสเกิร์ตตรงนั้นตัวรถเป็นรุ่น J นะครับJ กระจกมือหมุนนะนี่ก็ไม่ใช่กระจกมือหมุนกระจกปรับมือนะครับกระจกปรับมือแล้วก็คันนี้มีเรื่องของ เกจ smart gauge มาด้วยคือเจ้าของแกเข้าใจรถอยู่นะครับผมมีจอวิทยุมานะครับแล้วก็มีแอบติดเครื่องเสียงแบบเบาๆมาให้นะครับผมก็โอเคอยู่นะครับเลขไมล์โชว์อยู่ 132,000 กิโลเมตรนะครับผม คันนี้ผมใช้วงเงินของธนาคารซื้อมาอีกเช่นเดิมนะครับผมรวมค่านายหน้ารวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยจบอยู่เป็นเลขกลมๆประมาณสัก108,000นะครับคือค่าตัวรถอ่ะ อยู่ประมาณสัก103,300 กว่าบาทนะครับ103,300 กว่าบาทนี่นะ แต่ว่ามีค่าแนะนำเนาะประมาณสัก 5,000 นะครับ แต่ 5,000 นี่เขาแบ่งกัน2คนโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเข้าใจเพราะว่าตอนหลังอ่ะผมซื้อผ่านตัวแทนจากสถาบันการเงินนะครับผมเพราะว่าใช้เงินกู้ด้วยนะครับผมไม่โกหกไม่เห็นต้องอายเลยนะครับผม ทีนี้มีค่าน้ำมันเติมมา1,000ก็ตีสักแสนกับ 9,000 นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตัวรถมีเลข เปลี่ยนยางฝาวาล์วให้นะครับผมเดี๋ยวนี้ของแท้อยู่200กว่าบาทเองนะครับผมเปลี่ยนหัวเทียนให้บังเอิญว่าตอนแรกจะเปลี่ยนหัวเทียนนะครับแล้วชักคอยออกมาเจอคราบน้ำมันเครื่องที่คอยเนี่ยเห็นไหมนะครับก็เลยฟันธงได้ว่าตัวซีลฝาวาล์วตรงนี้ครับมันเสื่อมนะครับผมก็เลยเดี๋ยวรื้อเปลี่ยนให้เลยทีเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเอาคอยไป test ไฟให้นะครับผม งานเบื้องต้นนะครับผมเปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำให้เรียบร้อยนะครับผม นี่เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเข็มขัดนะครับแต่เดี๋ยวผมพิจารณาอีกทีนึงว่าจะเปลี่ยนท่อยางเส้นบนให้ไหมถ้าเปลี่ยนท่อยางเส้นบนนะครับเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตเอาเซ็นเซอร์อันนี้ออกเลยนะครับผมอันนี้เขาต่อเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมานะครับแล้วก็ ขออนุญาตรื้อไฟตัดหมอกออกนะครับผมเพราะว่ามองแล้วว่าอันตรายนะครับแต่ว่าผมเอาสายไฟมาซ่อนไว้ให้ตรงนี้นี่นะนี่นะครับผมเผื่อว่าอนาคตใครจะต่อแต่ผมไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าระบบไฟอะไรก็ตามที่ไม่ได้เป็นของโรงงานนะครับเขาไม่ได้ต่อผ่านกล่องฟิวส์เขามาจำตรงกับแบตเตอรี่เลยถึงจะมีฟิวส์ครอบไว้อันนึงก็อันตรายนะผมก็เลยขออนุญาตแบบไม่เอาดีกว่านะครับเอาไว้แบบนี้แหละนะโอเคแต่ว่าไม่ได้เลือกออกให้นะครับเผื่อบางทีท่านใดมีโปรเจกต์อะไรนะแต่ไฟตัดหมอกผมรื้อระบบไฟออกหมดเลยนะครับผมเพราะว่าเคยเห็นไงรถบางคันไฟไหม้เพราะว่าไฟตัดหมอกนี่แหละนะครับก็เลยคิดว่าเอาออกดีกว่านะครับอันนี้เป็นสายไฟของไอตัวเกจวัดความร้อนนะครับผมแต่เนี้ยเขาจิ้มผ่านกล่องฟิวส์อันนี้โอเคนะครับนี่โอเคแต่ ground เอามาลงตรงนี้นะครับผมโอเคอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนหัวเทียนนะครับเช็คคอยเดี๋ยวเอาไปเข้าร้าน test อีกทีนึงอันนี้ ต่อเพื่อ start warming test ดูล้างลิ้นให้เรียบร้อยนะครับผมเปลี่ยนปลั๊กคอยให้2ตัวนะครับโอเคก็งานของผมจะเสร็จเท่านี้นะครับเดี๋ยวที่เหลือให้น้องมาทำการสวิตช์ของเหลวนะครับแล้วก็เดี๋ยวไล่น้ำยาหม้อน้ำให้อีกรอบนึงนะครับอันนี้แค่ลองเติมเพื่อ test ระบบดูก่อนว่ามีจุดรั่วซึมไหมนะครับก็ประมาณนี้ก็จะเหลือท่อนี้อย่างเดียวที่เดี๋ยวจะพิจารณาอีกทีนึงถ้าเปลี่ยนท่อนี้ก็ขออนุญาตเอาเซ็นเซอร์ออกนะครับผมโอเคครับ ถอดสเกิร์ตออกมาทำความสะอาดนะครับผมคันนี้เป็นงานรุ่นเก่านะครับเป็นงานไฟเบอร์นะครับผมก็เลยขออนุญาตถอดออกเนาะเพราะไฟเบอร์ก็อาจจะไม่ได้เข้ารูปมากนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเยอะนะครับก็เลยถอดออกมาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสั่งเป็นงานรุ่นใหม่ให้นะครับที่เป็นพลาสติก ABS มาให้นะครับผมก็จะเบากว่าเข้ารูปกว่านะครับผมนี่นะ ผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่ามันอีกนิดหน่อยมันจะสวยแล้วนะครับก็เอาให้สวยไปเลยดีกว่านะครับยอมขายเพิ่มขึ้นกว่าราคาปกตินิดนึงนะครับผม เปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปเก็บสีเนาะ เพราะว่าสเกิร์ตชุดเดิมอะครับเขาเป็นแบบใหญ่แล้วมันมากินเข้าเนื้อเนี่ยฮะเนี่ย นะจริงๆไม่เยอะหรอกนิดเดียวแหละ ถ้าใส่สเกิร์ตชุดใหม่ก็ไม่เห็นแล้วแหละนะครับ แต่ว่าแบบ เห็นแล้วคาใจมากเลยนะฮะก็เลยบอกช่างสเกิร์ตอย่าเพิ่งติดเดี๋ยวขอไปเก็บสีให้ก่อนดีกว่านะ คือรู้นะว่ามันอยู่ข้างในนะครับ แต่ก็อีกนิดนึงอะนะครับผมนิดนึงนิดนึงเนี่ยครับคือมันจะไปบาดตามขอบตามอะไร ไม่ใช่บาดอันนี้เป็นเหมือนกับแบบพวกกาวที่เขายึดไว้อะครับ แล้วแบบ ผมอยากทำให้หน้ามันเรียบก่อนที่จะใส่ชุดใหม่เข้าไปไม่งั้นมันก็เหมือนแบบ บอกไม่ถูกอะครับบอกไม่ถูกเนาะ นี่มีเข้าเนื้อหน่อยหนึ่งตรงนี้นี่ครับตรงนี้เป็นกาวนะครับผมแล้วก็ ใส่สปอยเลอร์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างสีเขาเก็บให้เลยนะครับผมนี่ นะฮะโอเคนะครับผมก็เลย ใส่แต่สปอยเลอร์มาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเก็บสีก่อนนะครับชายล่างรอบล่างที่เป็นแผลถลอกของสเกิร์ตชุดเก่านะครับผมเดี๋ยวลูกค้าสงสัยว่าเปลี่ยนพวงมาลัยทำไมนะครับผมคืออย่างนี้ เจ้าของเก่าอะครับแก ไปซื้อที่หุ้มพวงมาลัยมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเป็นแบบยางนะฮะทีนี้เนี่ย บังเอิญว่าไอ้ที่หุ้มพวงมาลัยแบบนี้พอมันใช้ไปนานๆนะครับ ไอ้ยางเนี่ยมันมากินเข้ามาที่ตัวพวงมาลัยนะครับแล้วทีนี้มันเหนียวเหนอะเลยแล้วก็เป็นคราบแบบคราบเลยอะนะฮะเนี่ยเห็นไหม ก็เลยมองว่าเราเพิ่มอีกนิดหน่อยเราเปลี่ยนดีกว่าถ้าเอาออกก็ลูกค้าก็จะจับแบบเหนียวตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่าใช้น้ำยาล้างได้ไหมใช้น้ำยาล้างได้นะครับแต่เชื่อผมเถอะว่ามันจะไม่สวยเลยถ้าโดนน้ำยาครับผม แล้วก็ถ้าเกิดจะให้ใช้แบบเนี้ย ผมก็ว่ามันไม่ค่อยสวยอ่ะจริงๆมันดีนะมันแบบหนืดมือมากเลยนะแต่ มัน texture มันไม่ได้อะ <laughs> ผมก็บอกไม่ถูกมันเหมือนเอายางในมอเตอร์ไซค์จักรยาน มาหุ้มไว้อะครับผมแล้วมันเหนียวมากเลยอะแบบ ไม่เอาดีกว่านะครับผมเพราะว่าพวงมาลัยเป็นสิ่งที่เราต้องจับตลอดเวลาเวลาเราขับรถนะครับผม ส่งไปเก็บสีเรียบร้อยนะครับกันชนหลังเก็บก่อนแล้วก็ค่อยใส่สเกิร์ตนะครับผมแล้วก็ เก็บชายล่างของสเกิร์ตชิ้นนี้นะครับเพราะว่าของเดิมอะสเกิร์ตเข้าไปลึกนะแล้วมันบาดนะครับก็เลยเก็บตามขอบไปเนาะโอเค นี่ เก็บให้หมดแล้วนะครับผมโอเคอ่ะแล้วก็ แก้มหน้านะครับตอนแรกเขาใส่ ในส่วนของกิ๊บล็อกมานะครับก็เลยจัดการให้เขาเก็บแล้วทำเป็นแบบ standard แบบนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันดูไม่ค่อยดี <laughs> ผมว่ามันดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ว่าเป็นน็อตรูน็อต2รูก็จริงนะแต่ว่าเวลาเก็บต้องเก็บทั้งชิ้นนะครับเก็บกันชนหน้าด้วยนะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเก็บชายล่างเนาะโอเคครับผมก็เบสเซตกันชนหน้าหลังโดนไป 7,000 นะครับเพราะว่ามีการเก็บในส่วนของแก้มเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมโอเค อันนี้มาถ่ายเทียบความสูงให้ดูนะครับระหว่างรถเดิมใส่ชุดสเกิร์ตปกตินะครับกับรถเดิมนะครับใส่ชุดสเกิร์ต TRD ที่โหลดลงเล็กน้อยนะครับผมให้ดูความสูงนะ ความสูงเนี่ยจริงๆลูกค้าหลายๆท่านจะเข้าใจว่า มันจะต้องเตี้ยแน่ๆเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่า ขนาดอ่ะมันเท่าเดิมนะครับเผลอๆอ่ะ สูงกว่ารถเดิมที่ใส่ชุดสเกิร์ตอีกนะฮะนี่เห็นไหมใช่จริงๆด้วยเห็นไหม รถผมสูงกว่า อย่างคันนี้ ยังสอดไม่เข้านะครับผมทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าโดยปกติแล้วครับการใส่ชุดสเกิร์ตอ่ะเขาอ่ะจะต่อลงมาจากกันชนนะครับผม ทีนี้เนี่ยเจ้าของท่านนี้ครับแกน่าจะพอมีพื้นฐานเรื่องรถนะครับแกโหลดรถลงก็จริงนะครับโหลดลงนิดเดียวเองนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยแกเลือกชุดสเกิร์ตชุดนี้เพราะว่าชุดสเกิร์ตชุดนี้ครับ มันจะไม่ได้ต่อลงมาแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการยกขึ้นไปนะครับผมนึกภาพออกไหมฮะ ฐานกันชนเนี่ยยังอยู่เท่านี้อยู่นะครับชุดสเกิร์ตเนี่ยมันยกขึ้นมาสูงแต่ปกติชุดสเกิร์ตทั่วไปอะครับสมมติว่าฐานกันชนอยู่ตรงนี้เขาจะต่อลงมามาเลยทำให้เตี้ยนะครับแต่คันนี้ fitment ความสูงอะครับถ้าดูอย่างเงี้ยคือบอกเลยว่าถ้าเทียบกับรถเดิมที่ไม่ได้โหลดนะครับกับรถโหลดลงเล็กน้อยนะครับความสูงเท่ากัน <laughs> ความสูงเท่ากันนะครับผมก็จะได้มั่นใจในได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เขาเอาหลังลงเล็กน้อยนะครับผมแต่หลังนี่อาจจะชัดเจนนิดนึงนะครับผมยังไงหลังก็เตี้ยกว่านิดนึงนะครับผมแต่ทรงดีนะครับทรงดีนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ย Vios เนี่ยจะเป็นรถตูดโด่งนะครับผมโอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ TOYOTA Soluna Vios คันนี้นะครับคันนี้ได้ปี 2012 เลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมอยากจะคุมเพดานราคาให้อยู่ประมาณสักแสนกลางๆนะครับผมไม่สามารถที่จะกระโดดไปเล่นรุ่น E รุ่น G รุ่น S รุ่นท็อปได้นะครับอันนี้อยากให้ลูกค้าเข้าใจผมด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่อะครับ Vios รุ่นนี้คู่แข่งของเขาคือรุ่นเดียวกันเลยแต่ว่าเป็นรุ่นก่อน Minor Change นะครับซึ่งราคาเนี่ยอยู่ประมาณสักแสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับบางคันนะครับในตลาดหลักหมื่นก็ยังมีเลยนะครับแต่ว่าเก็บงานอะไรแบบไหนอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับทีนี้เนี่ยผมอยากได้รถปี 10 ขึ้นนะครับอย่างน้อยเนี่ยในแง่ของความเสื่อมสภาพอายุสายไฟต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะน้อยกว่ารถปีต้นนะครับผมแต่ทีนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ดูคอนเซปต์ของรถคันนี้ก่อนนะครับคันนี้บอกก่อนเลยว่าสภาพสีโดยภาพรวมวันนี้นะครับเกินกว่า 80% นะครับใส่ชุดแต่งมาใหม่ทางที่ของเดิมก็มีอยู่แล้วผมก็แปลกใจตัวผมเองเหมือนกันนะครับแต่ด้วยความที่ว่าอยากจะเปลี่ยนชิ้นงานเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับผมแล้วก็มีการเก็บสีให้ก่อนที่จะใส่ชุดสเกิร์ตทับไปด้วยนะครับผมลูกค้าชมจาก story ลูกค้าเห็นอยู่แล้วนะครับผมอาจจะเป็นคนแปลกๆนิดนึงนะครับผม คันนี้ถึงรถจะดูเตี้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้เตี้ยที่การโหลดนะครับแต่เป็นการเตี้ยที่ fitment รถนะครับอย่างชุดสเกิร์ตคันนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าเป็นชุดสเกิร์ตที่กอดบนนะครับทำให้ความสูงเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลยเรียกได้ว่าเอาโทรศัพท์ตั้งได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสบายใจได้นะครับความสูงเท่ากับรถ standard ที่ใส่สเกิร์ตเลยนะครับผมมั่นใจได้นะครับว่าขับสบายแน่นอน fitment ด้านข้างนะครับอันนี้ต้องให้เครดิตกับทางเจ้าของเก่าเขาด้วยส่วนหนึ่งนะครับเขาใช้ยางแก้มหนานะครับเลยทำให้ fitment เนี่ยดูเต็มนะครับประกอบกับว่าใช้ล้อหน้ากว้างกว้าง 7 แต่เป็นขอบ 15 เท่าเดิมนะครับถามว่าถ้าเทียบกับ standard เนี่ยยังไงขนาดของแก้มเนี่ยลดลงความแข็งกระด้างมีมากขึ้นนะครับแต่ถ้าได้ทรงประมาณนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะลงตัวนะครับผมท่านเจ้าของเนี่ยก็ถือว่าแต่งรถเป็นในระดับหนึ่งนะครับผมระยะห่างระหว่างล้อหลังนะครับกับในส่วนของซุ้มล้อเนี่ยประมาณสัก3นิ้วสอดแต่ด้านหน้าเนี่ยถือว่าสูงเลยประมาณ4นิ้วสอดนะคือลักษณะ fitment รถเนี่ยจะเป็นแบบตรงๆหล่นๆนิดๆนะครับเอาในส่วนของชุดสเกิร์ต side skirt ด้านข้างเนี่ยมารับนะครับผมทำให้รถเนี่ยดูแบบเอ๊ะเหมือนจะเป็นรถโหลดนะแต่จริงๆเนี่ยก็เป็นรถโหลดนั่นแหละแต่แค่ว่ายังคงคอนเซปต์ของการใช้งานได้จริงนะครับเหมือนเดิมนะครับผมทำการเก็บสีภายในให้แล้วนะภายในนี่คือภายในสเกิร์ตนะครับผมคือของเดิมนะท่านเจ้าของแกใส่แบบใหญ่มาตอนแรกเนี่ยใส่ชุดสเกิร์ตมาค่อนข้างใหญ่แล้วมันจะเต็มกว่านี้อีกนะครับผมมองว่ามันใช้งานยากไปนิดนึงนะก็เลยโอเคเผื่อบางท่านเป็นสายรถเดิมนะครับแต่อยากขับรถทรงประมาณนี้จะได้ขับสบายขึ้นนะครับก็เลยใช้สเกิร์ตชุดใหม่แล้วก็เก็บสีให้เรียบร้อยก่อนจะใส่ side skirt ด้านข้างทับเข้าไปนะครับผมที่เหลือก็เป็น standard จากโรงงานทั้งหมดถ้าเป็นรุ่น J ครับส่วนใหญ่จะไม่มีคิ้วในส่วนของการกระแทกด้านข้างนะครับซึ่ง จะเหมือนของตัวเบลต้าของประเทศญี่ปุ่นด้านท้ายนะครับเหมือนเดิมตอนแรก skirt เขาเป็นแบบชิ้นใหญ่นะครับเพราะว่าแกอยากจะให้มันดูเต็มนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นของ trd มาให้นะครับเป็น trd gen แรกๆเลยนะครับซึ่งจะมีความสูงพอสมควรเลยทำให้ขับสบายถอยจอดง่ายนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนของ trd แท้นะครับคือในส่วนของตูดเป็ดนะครับคือของ trd แท้เนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่ผมมีความรู้สึกว่ามันแอบใหญ่ไปนิดนึงก็เลยเลือกแบบเล็กมาให้นะครับทรง accessory ละกันนะฮะทรงนี้จริงๆแบบเป็นทรง accessory ที่มีขายอยู่นะครับให้มีความแบบดูเรียบร้อยไม่ดูซิ่งเกินไปนะครับผมเผื่อบางทีบางท่านนะครับที่เป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับอาจจะอยากได้ความเรียบร้อยในการขับขี่มากกว่าภายในก็ด้วยความที่ว่าเป็นรถขายดีหลายปีซ้อนเนาะคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะมั่นใจว่าหลายๆท่านน่าจะเคยนั่งเคยอะไรมาแล้วนะครับผมแต่ว่าความ create ของพี่เจ้าของเก่านะครับต้องให้เครดิตเขาจริงๆนะฮะคือรุ่นนี้ถ้าเป็นเดิมๆอะครับรุ่น J เนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะเปิดเบาะทะลุไปด้านหลังได้นะครับพี่เจ้าของแก create มากนะครับแกเจาะตรงเบาะนี่นะครับแล้วก็ทำเป็นหมอนเอาไว้ทะลุเก็บของด้านหลังได้นะครับอันนี้ยอมใจ <laughs> ยอมใจจริงๆนะคือจริงๆแล้วเนี่ยโอเคเข้าใจแหละสมัยนั้นเนี่ยอาจจะด้วยเรื่องของอะไหล่อาจจะมีไม่เยอะนะครับผมเขาก็เลยไม่อยากจะเปลี่ยนเบาะรุ่นท็อปนะอันนี้ผมเข้าใจแกนะครับแกก็เลยใช้วิธีการเจาะแล้วก็เย็บนะครับแล้วก็ทำเป็นช่องทะลุเพื่อเก็บของด้านหลังไปนะครับผมด้านหน้านะครับ สวยงามสะอาดตาแน่นอนนะครับผมตอนหลังๆเนี่ยผมได้ทำการกระจายงานในส่วนของการทำ car spa เนี่ย ไปที่ car care แห่งหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเติบโตด้วยการทำงานเพียงคนเดียวไม่ได้นะครับผมต้องเรียนลูกค้าตามตรงนะครับผมคันนี้อาจจะแปลกนิดนึงตรงในส่วนของบริเวณเบาะนะครับผมก็ต้องแจ้งลูกค้าตามตรงนะอันนี้ผมก็ยังงงจนถึงทุกวันนี้ว่าผมทำอะไรอยู่นะครับร้านเบาะทำอะไรผมนะแต่ผมอ่ะก็ไม่ได้เอาตรงนี้เข้ามา fix ในส่วนของ cost นะครับผมแต่ถ้ามองในมุมดีในแง่ของการใช้งานก็เขาก็ทำมาให้ดีแหละนะครับแน่นดีนะครับผมพวงมาลัยเปลี่ยนมาให้นะครับซึ่งเหมือนเดิมผมก็ยังงงตัวเองอยู่ว่าผมเปลี่ยนทำไมนะครับโอเคทางที่มันก็แค่เหนียวมือท่านเองแต่เรามองแล้วว่า เราอยู่ในวงการรถนะเรามีทางเลือกในการที่จะหาอะไหล่มือสองสภาพดีจากญี่ปุ่นมาได้ครับเราก็เลยว่าโอเค นิดหน่อยนะครับผมอย่างน้อยให้ texture ในการจับอะมันไม่เหนียวมือไม่หนืดมือนะครับเป็น texture ของความเป็นพวงมาลัยจาก JP หรือจากญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้ถอดมาจากวิสตัวนอกนะครับผมโอเคหัวเกียร์ผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับผมคันนี้นะครับในเรื่องของ Entertainment เนี่ยท่านเจ้าของแกทำมานะครับอันนี้ต้องให้เครดิตแกนะครับคือแกน่าจะแปลงในส่วนของฟอนต์หน้ากากของตัว Yaris มานะฮะก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับไม่ได้บึ้มบั้มอะไรนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังสนุกในรถคนเดียวนะครับไม่โวยวายนะครับประมาณนี้ละกันนะครับทีนี้เลขไมล์คันนี้โชว์อยู่ 130,000 กิโลเมตรนะครับถามผมผมก็ว่าน้อยแหละนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าด้วยตามโมเดลของปีรถอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะควรมากกว่านี้นะแต่ทีนี้ ต้องบอกลูกค้าตามความเป็นจริงนะว่าไมล์น้อยเนี่ยส่วนหนึ่งต้องเรียนตามตรงว่าท่านเจ้าของคันนี้เป็นรถ2มือนะครับท่านเจ้าของคนแรกแกรีไฟแนนซ์2รอบนะครับก่อนจะมาขายให้เต็นท์รถแถวพระราม2นะครับผมแล้วก็ จากนั้นเนี่ยถึงย้ายออกไปอยู่โคราชนะครับทีนี้รถคันนี้เคยเป็นรถในเมืองมาก่อนก็ต้องเรียนลูกค้าตามตรงข้อเสียของรถในเมืองแน่นอนแหละ เรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆด้วยความที่ว่า mileage น้อยก็จริงแต่ว่าเป็นลักษณะของการค่อยๆขยับค่อยๆเดินทางค่อยๆเคลื่อนไปนะครับ lifetime ในเรื่องของชั่วโมงการทำงานก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ มีทั้งมุมดีแล้วก็มีทั้งมุมเสียผมจะไม่พูดแต่มุมดีอย่างเดียวนะครับก็ต้องพูดให้ลูกค้าเข้าใจว่าโปรไฟล์ของรถเนี่ยเป็นประมาณนี้ถึง mileage อาจจะโชว์แค่130,000นะครับแต่ด้วยเรื่องของชั่วโมงการทำงานก็ด้วยความที่ว่าเป็นรถในเมืองมาก่อนก็อาจจะสูงกว่ารถ standard ปกตินิดนึงซึ่งเดี๋ยวลูกค้าจะสงสัยว่าเอ๊ะผมบอกทำไมมีเรื่องน่ากังวลใจอะไรหรือเปล่ารถในเมืองมันไม่ดีเหรอจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเขาจะมีเหตุและมีผลของเขานะครับวันนี้แหละผมไม่อยากโฆษณาว่าโอ้ย mileage น้อยรถสภาพดีมากนะครับคือถ้ารถไมล์น้อยสายจอดสภาพดีนางฟ้าครับผมเรียนตามตรงว่าราคาไม่ถูกผมพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะโอเคแหละคันนี้นะครับผมถึง mileage จะน้อยแต่เรื่องของ lifetime การทำงานก็อาจจะด้วยความที่ว่าเป็นรถในเมืองนะครับผมแต่วันนี้ผม บอกเลยนะครับหลังจาก service หลังจากขับกลับมาจากนครราชสีมา คันนี้ขับดีมากนะครับเรียนตามตรงเรียนแบบนี้เลยนะ ลูกค้าจะได้มั่นใจลูกค้าจะได้สบายใจ service ให้พร้อมแล้วนะครับเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนหัวเทียนนะครับล้างลิปปีกผีเสื้อเปลี่ยนกรองอากาศนะครับล้าง air flow นะครับผมและที่สำคัญคือท่านเจ้าของท่านนี้แกเปลี่ยนหัวฉีดของ Mazda มานะครับเหตุผลคืออะไรไม่มีอะไรนะครับด้วยความที่ว่ารถอยู่ต่างจังหวัดแกก็อาจจะอยากได้อัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับผมคันนี้ body สวยหมดนะครับผมมั่นใจได้นะครับอยากจะโฆษณานิดนึงนะครับในส่วนของแผ่นกรองความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับเผื่อท่านใดสนใจ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะอันนี้เป็นแผ่นหน้ากับแผ่นหลังเลยนะครับผม ดีกว่าที่คิดนะตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยเป็นของเทียบจะดีไหมพอได้มาลองใช้ก็ work ดีนะครับต้องเรียนตามตรงนะไม่โกหกกันไม่อวยกันนะครับผมไหนๆก็ไหนละแอบขายของหน่อยนะครับผมมีด้านท้ายด้วยนะครับด้านท้ายเนี่ยมาพร้อมกับชุดไฟฉุกเฉินด้วยไม่ใช่ไฟฉุกเฉินเหมือนกับเป็นตัวสะท้อนแสงฉุกเฉินนะครับผมพื้นที่เก็บของมั่นใจหายห่วงนะครับด้านหลังสวยแน่นอนนะครับยางอะไหล่พร้อมทุกอย่างพร้อมหมดนะครับผมอาจจะไม่สวยในส่วนของด้านหลังนิดนึงคือลักษณะของในส่วนของรถเดิมโรงงานเนี่ยเขาจะเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดทีนี้เนี่ยท่านเจ้าของเก่าอะครับแก ทำการเจาะทะลุด้านหลังเผื่อว่าบางทีเนี่ยจะใช้ space อะไรบริเวณนี้นะครับแกก็เลยเอาฟิวเจอร์บอร์ดออกนะครับมันเลยทำให้อาจจะดูโล่งๆโปร่งๆไปนิดนึงนะครับแต่ในแง่ของการใช้งานผมมองว่าเอ๊ะก็เข้าท่าดีนะครับบางทีเก็บของด้านหลังนะครับล้วงมาด้านหน้าไม่ต้องลงจอดรถเลยนะครับผมดีแหละสำหรับคนมีครอบครัวเนี่ยคุณจะเข้าใจเองโดยปริยายและบทสรุปของ Toyota Soluna Vios คันนี้นะครับคือข้อดีเนี่ยคือได้รถปี 12 นะครับผมเป็นปีที่เรียกได้ว่าแทบจะเกือบสุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนที่จะ improvement แล้วก็ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะครับผมแต่รุ่นก็อาจจะเป็นรุ่น J นะครับซึ่งอาจจะมีข้อด้อยในส่วนของกระจกมองข้างนะครับแต่อันนี้เราไม่ได้เป็นประเด็นอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ปรับกันบ่อยนะครับแต่ถ้าเกิดจะทำจริงๆด้วยอะไหล่ยุคปัจจุบันด้วยเทคโนโลยียุคปัจจุบันเนี่ยทำได้สบายมากแต่ผมมองว่าไม่มีความจำเป็นต้องทำเลยนะครับผม ข้อดีของได้รถปีใหม่ประมาณนี้ครับคือเรื่องของชุดสายไฟเรื่องของซีลยางต่างๆเนี่ยการเสื่อมสภาพเนี่ยเขาจะน้อยกว่ารถปีต้น ซึ่งมีผลนะผมเรียนตามตรงเลยนะครับบางท่านอาจจะมองว่าโอ้โฉมนี้เนี่ยขายมาตั้งแต่ปี 07 ซื้อปี 07 หลักหมื่นก็มีหลักแสนต้นๆก็มีถูกกว่าเยอะเลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับโจทย์อาจจะฟังเหมือนไม่ยากแต่รถปี 12 ไมเลจประมาณ 130,000 ภายในสะอาดบอดี้สวยทรงดี หายากนะครับถึงหาได้กว่าจะทำเสร็จได้ขนาดนี้นะครับถ้าลูกค้าไม่ใช่คนในวงการนะครับลูกค้าลองดู list ที่ผมขึ้นไปให้ถ้าลูกค้าทำได้ถูกกว่าลูกค้าไม่เหมาะกับรถคันนี้แต่ถ้าลูกค้า ไม่ถนัดนะครับให้คนตรงสายอย่างผมอ่ะผมทำ toyota มาเป็น10 ปีนะครับยังได้ cost ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ที่เดียวจบคุ้มกว่าจริงๆผมพูดจริงนะครับไม่สนุกหรอกเวลาเราไปแวะอู่โน้นไปทำอู่นี้นะครับไปเก็บตรงนั้นไปเก็บตรงนี้มานั่งทำความสะอาดนะครับผมบอกเลยเหนื่อยจริงๆนะครับการที่จะทำรถเสร็จคันนึงเนี่ยไม่ใช่วัน2วันนะครับผมบางคันเป็นอาทิตย์บางคันเป็นเดือนนะครับผมก็ขายในราคา 149,000 บาทขอเน้นเรื่องปีหน่อย รถปี 2012 นะครับผมแล้วก็จะมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมต้องแจ้งลูกค้าก่อนคือในเรื่องของท่อยางหม้อน้ำบนนะครับมันเป็นเรื่องที่ผมยังตัดสินใจไม่ได้ผมเรียนลูกค้าตามตรงเลยนะครับคือคันนี้ใส่ในส่วนของเกจวัดอุณหภูมิหม้อน้ำมาซึ่งรุ่นนี้ไม่มีนะครับมองในแง่ดีคือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับอันนี้ต้องให้เครดิตกับทางเจ้าของเก่าแต่มองในอีกแง่หนึ่งนะครับผมถ้าลูกค้าไม่ได้มีพื้นฐานเรื่องการดูแลรักษารถเป็นพิเศษนะครับไม่ค่อยได้เปิดฝากระโปรงดูรถนะครับการที่ใส่อุปกรณ์อะแดปเตอร์ตรงนี้เข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะรั่วซึมได้ในอนาคตนะครับผมก็เลยแก้ปัญหาว่าเดี๋ยวผมซื้อท่อยางหม้อน้ำใหม่ให้ชุดหนึ่ง ใส่ไว้ในเก๊ะให้ด้วยนะครับผมถ้าลูกค้าอยากจะถอดออกถอดได้แต่ก็จะเสียในส่วนของเกจวัดอุณหภูมิหม้อน้ำไปซึ่งแปลกใจมากทำไม toyota ไม่ให้มานะครับแต่ถ้าจากไว้แบบนี้ก็ได้นะครับผมก็เตรียมความพร้อมไว้ให้เผื่อวันใดวันหนึ่งฉุกเฉินเกิดรั่วซึมขึ้นมานะครับผมโอเครถจอดอยู่คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมมีลูกค้า request ไว้หลายท่านมากนะครับผมและผมตั้งใจทำคันนี้มากๆนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ vios นะครับ vios เป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องหมุนเวียนค่อนข้างไวนะครับผมนานๆจะได้โปรไฟล์ประมาณนี้สักทีหนึ่งได้ปีค่อนข้างใหม่นะครับผมโอเคฝากคันนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ